รยากาศการแต่งแต้มความสุขและรอยยิ้มให้กับน้องๆค่ะ โดยการมอบของขวัญให้กับเด็กด้อยโอกาสนะคะ เป็นการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนในพื้นที่ค่ะ เสียงไวโอลินนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นของขวัญชิ้นพิเศษค่ะที่น้องๆเด็กกำพร้านะคะได้รับในห้วงของเทศกาลปีใหม่ เป็นการส่งความสุขและรอยยิ้มให้กับผู้ให้และผู้รับก็มีน้ำตาซึมๆกันไปนะคะโดยกิจกรรมนี้ค่ะก็มีการส่งมอบของขวัญในห้วงปีใหม่
ค่ะ
2566 ให้กับเด็กและเยาวชนกลุ่มเปราะบาง ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งจัดขึ้นที่สมาคมเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพชายแดนใต้หรือว่ากลุ่มลูกเหลียงนะคะอำเภอเมืองจังหวัดยะลา โดยมีนายธีรุสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นางสุนิสารามแก้วผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.กรมประชาสัมพันธ์และภาคเอกชนค่ะก็ได้เข้าร่วมพบปะส่งมอบของขวัญปีใหม่ ซึ่งของขวัญที่ได้จัดเตรียมไว้นั้นก็เป็นของขวัญที่มาจากความต้องการของเด็กๆที่เขียนลงไปในจดหมายค่ะก็มีทั้งทุนการศึกษา เครื่องดนตรี รองเท้าอุปกรณ์การกีฬานะคะ อุปกรณ์การเรียนชุดที่นอนค่ะ จักรยานตุ๊กตา ตู้เสื้อผ้าและอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ก็ทำให้น้องๆนะคะ มีรอยยิ้มและมีความสุข ถือว่าเป็นการส่งมอบของขวัญและรอยยิ้มให้กับน้องๆในช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงอีกด้วยค่ะ
ค่ะทางด้านของนายชัยพจน์เรืองวรุณวัฒนากรรมการผู้จัดการและนางสาวออนรมค่ะพัฒวิไก่พัฒน์กรรมการบริหารบริษัทถาวรอุตสาหกรรมยางพารา 1982 จำกัดได้เผยด้วยนะคะว่าดีใจมากๆที่ได้มาเห็นภาพบรรยากาศความสุขของน้องๆซึ่งที่ผ่านมาค่ะทุกคนก็ต่างเผชิญกับความเลวร้ายไม่ว่าจะด้วยเหตุการณ์อะไรค่ะแต่น้องๆทุกคนก็ผ่านมันมาได้ทุกคนมีความตั้งใจมากๆที่ได้ร่วมเป็นสะพานบุญมอบโอกาสและความสุขความสนุกให้กับน้องๆเยาวชนที่ด้อยโอกาสในห้วงปีใหม่นี้ของขวัญทุกชิ้นค่ะที่จัดมาก็เป็นของที่น้องๆทุกคนอยากได้ซึ่งทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ใช่โทรศัพท์มือถือหรือว่าของมีค่าอะไรเลยค่ะไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่น้องๆเนี่ยต้องการแค่สิ่งของเล็กๆน้อยๆมาเติมเต็มพลังแล้วก็สร้างความสุขหลังจากนี้หากมีอะไรที่ช่วยได้นะคะทุกคนที่มาในวันนี้เนี่ยก็ยินดีแล้วก็พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเติมเต็มเพื่อที่จะให้ทุกคนค่ะได้เป็นคนดีของสังคมเป็นพลังขับเคลื่อนให้กับพื้นที่ของเราต่อไปด้วยทางด้านของเด็กหญิงณัฐวนันท์อาแวนักเรียนชั้นม.1 โรงเรียนบ้านมลายูบางกอกก็บอกว่าดีใจรู้สึกดีใจมากๆค่ะไม่คิดว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีนำของขวัญมามอบให้มากมายขนาดนี้ซึ่งตนเองนะคะตัวของน้องเนี่ยก็ได้เขียนถึงสิ่งของที่อยากจะได้ก็คือไวโอลินค่ะซึ่งน้องเนี่ยเป็นหนึ่งในเยาวชนวงออเคสตราของเทศบาลนครยะลาแต่ว่าไม่มีไวโอลินเป็นของตนเองหลังจากนี้นะคะก็จะนำไปเล่นให้เพื่อนๆน้องๆแล้วก็ทุกคนได้ฟังเสียงของไวโอลินตัวนี้กันค่ะ
ค่ะเช่นเดียวกับทางเทศบาลเมืองสเต็งนอกนะคะ โดยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ค่ะ ก็ได้แต่งกายชุดแฟนตาซีสีสันสวยงามเลยนะคะ โดยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ค่ะ ได้ลงพื้นที่บริเวณแยกเนินหูกวาง นัดโต๊ะมงค่ะ แจกปฏิทินปีใหม่ 2566 นะคะให้แก่ประชาชนในเขตพื้นที่ค่ะมีการพบปะอวยพรปีใหม่โดยนายเสรีเรืองการค่ะนายกเทศมนตรีเมืองสเต็งนอกก็บอกว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมผู้บริหารพบปะประชาชนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ซึ่งมีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องทุกปีเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ชาวสเต็งนอกได้ทราบถึงโครงการในการจัดทำรายงานผลการปฏิบัติราชการประจำปี 2565 ในรูปแบบของปฏิทินประจำปี 2566 และถือโอกาสในช่วงเทศกาลมงคลค่ะเป็นการพบปะพูดคุยทักทายและอวยพรพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดตลอดจนไปถึงการสร้างความสัมพันธ์อันดีนะคะระหว่างเทศบาลและรวมไปถึงพี่น้องประชาชนชาวสเต็งนอกอีกด้วยค่ะ